สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ OKMD Family กับพุธช่างพูด และดิฉันพี่บุ๊คคณินยากนิษฐสังกาศนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่น้องโป้น้องหม่อนน้องอั๋นได้เล่าให้พวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของอาหารไทย ไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์ของอาหารไทย ตำรับอาหารไทยนานาชนิด รวมไปถึงเรื่องราวของ value chain และการเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารไทยกันไปเรียบร้อยแล้ว ในสัปดาห์นี้พี่บุ๊กก็จะมาเล่าให้ฟังกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของเทรนด์สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับธุรกิจการให้บริการอาหารทั่วโลก ว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องปรับตัวอย่างไรกันบ้างนะคะ ภายหลังจากสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว รวมไปถึงเรื่องราวของโควิดที่เราทุกคนกำลังต้องเผชิญหน้ากันอยู่ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีส่งผลกระทบให้กับผู้บริโภคที่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมกันไปด้วยเช่นกันค่ะ อย่างความต้องการอาหารที่เคยเป็นปัจจัยสี่ก็จะเปลี่ยนไปตามวิถีการใช้ชีวิตที่หลากหลายมากขึ้น อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรกันบ้าง บริษัทวิจัยการตลาดระดับโลกอย่าง Mintel ก็ได้ระบุเอาไว้ว่า สาม เทรนด์อาหารสำคัญที่จะต้องตอบโจทย์ผู้บริโภคในอนาคตก็คือ หนึ่ง อาหารจะต้องเติมเต็มจิตใจของเรา ข้อ สอง คุณภาพของอาหารจะต้องแปลงโฉมไป และข้อ สาม อาหารสำหรับคนที่ชอบในแนวเดียวกัน สำหรับเทรนด์แรกนะคะ ก็คืออาหารที่ทำให้จิตใจของเราเต็มอิ่ม นั่นหมายความว่ายังไง นั่นก็ มาจากการที่เขาพบว่าแนวโน้มของธุรกิจการให้บริการอาหารนับจากนี้เนี่ยจะเคลื่อนไปตามกระแสของชีวจิต ซึ่งชีวจิตเนี่ยหมายถึงอะไร ก็หมายถึงความ การมีความสุขสมบูรณ์ทั้งกายและใจ โดยยึดวิธีปฏิบัติที่เป็นไปตามแนวคิดธรรมชาติเป็นหลัก แล้วก็การมุ่งมั่นที่จะสร้างสุขภาพกายใจให้แข็งแรงก็โดยการใช้อาหารสุขภาพเป็นเครื่องมือนั่นเองค่ะ และอาหารชีวจิตเนี่ยก็หมายถึงอาหารชั้นเดียว เป็นอาหารที่ยังคงสภาพที่เป็นธรรมชาติเอาไว้ให้ได้มากที่สุด หรือผ่านการปรุงแต่งเพียงนิดเดียว แล้วก็ยังคงรสชาติเดิมๆของตัววัตถุดิบอยู่ แล้วก็จะเอามานำเสนอผ่านรูปแบบ แล้วก็สูตรอาหารที่ช่วยในการผ่อนคลายความตึงเครียดค่ะ และก็มีการคาดการณ์ว่า เมื่อโควิดลดลง สังคมเริ่มฟื้นตัวขึ้น พฤติกรรมการบริโภคของผู้คนก็จะเปลี่ยนแปลงไป โดยหันมาสนใจบริโภคอาหารอย่างมีสติมากขึ้น ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เลือกที่จะบริโภคอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย และหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพค่ะ ค่ะ และสำหรับเทรนด์ที่สองนะคะ ก็คือคุณภาพของอาหารที่จะต้องแปลงโฉมไป นั่นเป็นเพราะว่าผลการวิเคราะห์ทางการตลาดเนี่ยระบุเอาไว้ว่าผู้บริโภคแนวใหม่เนี่ยค่ะ มีรสนิยมแล้วก็มีความต้องการและมองหาบริการในแบบที่เรียกว่า Hometainment ซึ่งนั่นหมายถึงการมองหาสิ่งที่ดูดี ดูมีราคา หรูหรา สะดวกสบาย และที่สำคัญคือมีบริการให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยผู้บริโภคเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือนิยมที่จะบริโภคสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพ และสุดท้ายก็คือเรื่องของช่องทางการสื่อสาร ผู้บริโภคแนวใหม่นิยมที่จะใช้สื่อออนไลน์ในการที่จะติดต่อกับผู้ประกอบการมากกว่าที่จะติดต่อกันโดยตรงค่ะ ดังนั้นเมื่อตลาดกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าวิถีการใช้ชีวิตของผู้บริโภคเนี่ยจะเปลี่ยนไปโดยจะคาดหวังความเนียบในการซื้ออาหารและก็บริการที่สะอาดถูกสุขอนามัย สะดวก รวดเร็ว แล้วก็เน้นการซื้อของที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมค่ะ และสำหรับเทรนด์ที่สามนะคะ ก็คืออาหารสำหรับคนที่ชอบแนวเดียวกัน ตรงนี้แหละค่ะ ผู้ประกอบการสามารถที่จะใช้กลยุทธ์ในการโน้มน้าวผู้บริโภค ให้เข้ามาสนใจในตัวอาหารและบริการของตัวเองได้ โดยการที่ทำอะไรบ้าง ก็ข้อแรกเลยต้องโปรโมทภาพลักษณ์ของตัวอาหารของเราเนี่ยให้โดดเด่นขึ้นมา ข้อสองก็คือต้องดึงดูดผู้บริโภคเนี่ยให้หันมามองตัวสินค้าตัวอาหารของเราให้ได้ และข้อสามสร้างชุมชนที่มีทัศนคติหรือว่ามีรสนิยมที่คล้ายคลึงกันให้อยู่รวมกันนะคะ วิธีที่ผู้ประกอบการจะปรับตัวให้เข้ากับเทรนด์ที่กำลังจะมาก็คือการทำงานผ่านโซเชียลมีเดียให้มากขึ้น โดยที่ทำให้ชุมชนออนไลน์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็คอยช่วยเหลือผู้บริโภคได้นะคะ และที่สำคัญก็คือผู้ประกอบการเองนั่นแหละค่ะ สามารถที่จะนำข้อมูลที่มันอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยนำมาวิเคราะห์แล้วก็สรุปผล แล้วก็สามารถนำมาปรับปรุงงานของตัวเองได้นะคะ ค่ะ และเมื่อผู้บริโภคเนี่ยได้เห็นความสำคัญของชุมชนออนไลน์ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็พอเขาเข้ามาอยู่ในชุมชนนี้เขาก็จะเริ่มมองหาคนที่มีแนวคิดมีทัศนคติ มีรสนิยมที่คล้ายๆคลึงกัน ก็จะมาอยู่รวมตัวกันละ และทีนี้แหละก็จะเป็นจุดที่ผู้ประกอบการเองเนี่ยจะต้องใช้ ข้อได้เปรียบโดยการที่ดึงเอากลุ่มคนเหล่านี้ที่มีรสนิยมคล้ายคลึงกัน แล้วก็ตรงกับเอกลักษณ์ของตัวผลิตภัณฑ์ตัวสินค้าตัวอาหารของเรานะคะ เรียกว่าพอมีคนอยู่รวมกันที่มีความชอบคล้ายๆกัน เจอกันกับตัวผลิตภัณฑ์ที่สอดคล้องกับรสนิยมของตัวเอง มันก็จะเกิดการสร้างยอดขายขึ้นมา แล้วก็เป็นการขยายฐานของลูกค้าด้วย เมื่อเราทราบถึงเทรนด์ที่กำลังมา อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลก รวมไปถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปพบกับเรื่องราวของนวัตกรรมอุตสาหกรรมอาหารไทยที่ตอบโจทย์เทรนด์อาหารโลกกับน้องหูหนูนลินีโสรนสุทธิกันค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ OKMD Family ตอนอาหารไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ยินพี่บุ๊กพูดถึงเรื่องของเทรนด์อาหารโลกกันไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้ดิฉันนฤณีโสรณสุทธิหรือหูหนู ขออนุญาตที่จะมานำเสนอในเรื่องของนวัตกรรมอาหารที่ตอบโจทย์เทรนด์อาหารโลกค่ะ ก่อนอื่นเราคงจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่านวัตกรรมอาหารหมายถึงอะไร นวัตกรรมอาหารก็คือการพัฒนาหรือการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร กระบวนการและบริการเพื่อตอบโจทย์เทรนด์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคนี้ค่ะ ผู้ผลิตและผู้ประกอบธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มต่างก็พากันที่จะพยายามคิดค้นวิธีที่จะนำเสนอ ผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพและมีคุณค่าทางโภชนาการให้แก่ผู้บริโภคนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจ สามารถทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงได้ง่าย รวมถึงมีความน่าตื่นเต้นไม่เหมือนใคร อีกทั้งยังเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ สำหรับธุรกิจและอุตสาหกรรมอาหารไทยนะคะ ก็สามารถนำนวัตกรรมอาหารเหล่านี้มาใช้เพิ่มมูลค่าให้กับอาหารและบริการของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ และเพื่อจะให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ จะขออนุญาตแบ่งกลุ่มนวัตกรรมอาหารออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันตามห่วงโซ่ของธุรกิจอาหารนะคะ โดยจะแบ่งกลุ่มที่หนึ่งจะอยู่ในเรื่องของวัตถุดิบและส่วนผสม กลุ่มที่สองจะเป็นเรื่องของการปรุง การแปรรูปและบรรจุภัณฑ์ และกลุ่มที่สามจะเป็นเรื่องของการขายสินค้าและบริการค่ะ มาพูดถึงกลุ่มแรกที่เราจะให้ความสำคัญกันเลยนะคะ นั่นก็คือวัตถุดิบและส่วนผสม เนื่องจากเทรนด์อาหารเพื่อสุขภาพกำลังมาแรงมากในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นปริมาณสารอาหารที่เราบริโภคเข้าไปจะต้องไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา ดังนั้นนวัตกรรมที่ช่วยลดปริมาณของน้ำตาล โซเดียม และไขมัน ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้เรารักษาสุขภาพของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ อาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความครบรส เปรี้ยวหวานมันเค็ม เผ็ดร้อนเรามีครบทุกอย่างเลย ดังนั้นการที่เราจะคงรสชาติดั้งเดิมของอาหารไทยไว้ได้โดยลดปริมาณของเครื่องปรุงลงเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องใช้นวัตกรรมอาหารเข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องของวัตถุดิบและเครื่องปรุงค่ะ อย่างเรื่องของรสหวานเนี่ยอาหารไทยดั้งเดิมเนี่ยเราใช้น้ำตาลธรรมชาติ อย่างเช่นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนด หรือน้ำตาลอ้อย ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะให้รสชาติที่แตกต่างกันไป มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือน้ำตาลเหล่านี้เนี่ยจะให้พลังงานสูง ถ้าเรารับเข้าไปในปริมาณที่มาก ร่างกายก็จะสะสมไว้ แล้วก็แปลเปลี่ยนไปเป็นไขมัน ซึ่งก็เป็นสาเหตุของความอ้วนและโรคอื่นๆตามมานะคะทางแก้ก็คือเราสามารถที่จะใช้สารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลจากหญ้าหวานหรือสเตเวียได้ค่ะ หญ้าหวานตัวนี้นะคะจะมีความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เท่านะคะ แต่ว่าจะให้พลังงานน้อยมาก และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือเขาสามารถที่จะทนทานความร้อนได้ถึง สองร้อย องศาเซลเซียส ดังนั้นเขาจึงนำมาปรุงอาหารได้โดยผ่านการหุงต้มแล้วก็ไม่สลายตัวไปนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้าหวานเนี่ยจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยก็อนุญาตให้นำสารสกัดสเตวิโอไซด์เนี่ยมาขึ้นทะเบียนเป็นสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลได้นะคะ ซึ่งเราก็พอจะสามารถหาซื้อได้จากซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหรือว่าร้านจำหน่าย เอ่อ เครื่องปรุงที่เป็นออร์แกนิกต่างๆนะคะ แต่ที่สำคัญที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือในการประกอบอาหารไทยเนี่ย เนื่องจากน้ำตาลแต่ละชนิดเนี่ยมีเอกลักษณ์ แล้วก็มีรสชาติกลิ่นที่แตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะคงรสชาติดั้งเดิมเอาไว้เนี่ย เราอาจจะต้องใช้วิธีการผสมผสานสารให้ความหวานที่ทดแทนน้ำตาลกับน้ำตาลดั้งเดิมเอาไว้ด้วยเพื่อคงรสชาติดั้งเดิมเอาไว้ค่ะ ส่วนในเรื่องของรสเค็มนะคะ เกลือแกงที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโซเดียมคลอไรด์นะคะ ซึ่งปริมาณของสารโซเดียมที่แนะนำให้บริโภคในแต่ละวันเนี่ยต้องไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัม หรือถ้าเทียบเท่ากับเกลือแกงก็ประมาณ ห้า กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนชานะคะ การที่เราได้รับโซเดียมมากเกินไปเนี่ยจะส่งผลให้เกิดความเสี่ยงของภาวะความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นหนึ่งปัจจัยที่นำไปสู่การเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด แต่เราก็สามารถที่จะทดแทนเกลือโซเดียมได้ด้วยการใช้เกลือโพแทสเซียมค่ะ เกลือโพแทสเซียมเนี่ยมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโพแทสเซียมคลอไรด์ ซึ่งก็จะเป็นแร่ธาตุที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติเช่นเดียวกับเกลือที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ เกลือชนิดนี้เนี่ยได้รับการยืนยันแล้วว่าสามารถนำมาประกอบอาหารได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ ปัจจุบันนี้ก็นิยมที่จะนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารเพื่อทดแทนความเค็มที่ลดลงจากการลดปริมาณของเกลือปกติ ดังนั้นในเครื่องปรุงอื่นๆที่ใช้กับอาหารไทยอย่างเช่นน้ำปลาหรือกะปินะคะ ก็สามารถที่จะใช้เกลือชนิดนี้มาช่วยลดปริมาณโซเดียมลงได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะไตวาย ก็พึงงดบริโภคอาหารแปรรูปและเครื่องปรุงรสเค็มทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรปกติหรือสูตรลดโซเดียมก็ตามค่ะ นวัตกรรมรายการต่อไปที่อยากจะพูดถึงก็คืออาหารไร้เนื้อสัตว์หรือว่า plant-based meat นะคะ หรือ plant-based food ที่ตอบโจทย์ผู้ที่ไม่นิยมบริโภคเนื้อสัตว์แต่ยังต้องการรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการของเนื้อสัตว์ในอาหารที่รับประทานเข้าไปอยู่ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจากโปรตีนเกษตรที่เราพบในอาหารเจหรืออาหารมังสวิรัติ เพราะว่าเขาจะมีรูปลักษณ์แล้วก็รสชาติที่ไม่แตกต่างจากเนื้อสัตว์เลย แล้วยังมีคุณค่าทางโภชนาการที่แตกต่างจากเนื้อสัตว์น้อยมากด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเขาจะได้รับโปรตีนจากข้าวหรือถั่วหรือมันฝรั่ง แล้วก็จะได้ไขมันจากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันดอกทานตะวัน หรือโกโก้บัตเตอร์นะคะ โดยที่จะเติมตัวแร่ธาตุและวิตามินลงไปให้ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์มากที่สุดค่ะ สำหรับ plant-based meat ที่พบในต่างประเทศตอนนี้นะคะ ที่ผลิตออกมาก็จะอยู่ในรูปของเนื้อบดที่นำมาทำแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ แต่ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มียังไม่เห็นมีใครนำ plant-based food หรือ plant-based meat ตัวนี้เนี่ยมาปรุงอาหารไทยนะคะ นวัตกรรมในกลุ่มที่สอง ก็ได้แก่เรื่องของการปรุงอาหาร การแปรรูปและบรรจุภัณฑ์นะคะ อย่างแรกเลยที่อยากจะแนะนำก็คือหุ่นยนต์พ่อครัวหรือ Robot Chef ซึ่งเราต้องยอมรับว่า เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ในปัจจุบันเนี่ยเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวันนะคะ ระหว่างช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า มีร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะในเมืองจีหนานประเทศจีน เขาได้นำหุ่นยนต์พ่อครัวเนี่ยเข้ามาปรุงอาหารทดแทนแรงงานในครัวนะคะ ซึ่งหุ่นยนต์พ่อครัวเนี่ยก็สามารถที่จะปรุงอาหารตามสูตรได้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะคะ ได้มากกว่า สามสิบ รายการเลยในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดหรือบะหมี่ก็ตามนะคะ ซึ่งเหมาะกับเมนูอาหารจานด่วนที่มีออเดอร์เข้ามาทีละมากๆ เราลองคิดดูสิคะว่าถ้ามีหุ่นยนต์พ่อครัวมาทำผัดไทยกุ้งสด หรือว่าหอยทอดกระทะร้อนให้กับร้านอาหาร เดลิเวอรี่ ส่งให้เราจะดีสักแค่ไหนคะ นวัตกรรมอันดับต่อไปนะคะที่ คิดค้นขึ้นมาเป็นพิเศษเลยสำหรับอาหารสำเร็จรูปที่ตอบโจทย์ชีวิตที่เร่งรีบของคนเมืองนะคะ ก็คือนวัตกรรมถนอมอาหารด้วยการแปรรูปโดยใช้ความดันสูงหรือ High Pressure Processing นั่นเองนะคะ ซึ่งจะช่วยคงรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการของอาหารไทยเอาไว้ได้เหมือนเสิร์ฟจากครัวร้อนของเราเลยค่ะ การใช้ความดันสูงเพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ แล้วก็ทำลายเอนไซม์ต้นเหตุของอาหารบูดเสียเนี่ยจะทำให้คุณภาพด้านต่างๆ ทั้งทางกายภาพ เคมี สี กลิ่น และรสชาติ รวมทั้งคุณค่าทางโภชนาการของอาหารเนี่ยเปลี่ยนไปน้อยมากเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใช้ในกระบวนการแปรรูปที่อุณหภูมิต่ำ ก็จะยิ่งทำให้อาหารคงสภาพเหมือนสดใหม่ได้รสชาติดั้งเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะเทรนด์ลดโลกร้อนและก็ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ดำเนินมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็คงจะยังดำเนินต่อไปอีกนานทีเดียวนะคะ พลาสติกก็ถูกแทนที่ด้วยผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ และหนึ่งในบรรดาความคิดสร้างสรรค์ ก็คือบรรจุภัณฑ์ที่รับประทานได้ ซึ่งทำมาจากพืชที่มีเส้นใยเหนียวคงทน แล้วก็ต้านทานการซึมผ่านของออกซิเจนได้ดีค่ะ อย่างเช่นแครอทหรือสาหร่าย นำมาผลิตเป็นฟิล์ม ใช้แทนพลาสติก เหมาะกับการที่จะห่อหุ้มหรือบรรจุขนมหรือผลไม้แปรรูปได้นะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้ขนมไทยด้วยสีสันและรูปลักษณ์ที่ทันสมัย เหมาะที่จะเป็นของฝากของขวัญที่บ่งบอกถึงความใส่ใจและห่วงใยโลกใบนี้ค่ะ นวัตกรรมกลุ่มสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือการขายสินค้าและบริการ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นการนำแอปพลิเคชัน และก็ระบบ ไอ โอ ที มาช่วยนะคะ อย่างเช่น Smart Menu เป็นต้นค่ะ Smart Menu คือเล่มเมนูอิเล็กทรอนิกส์ที่ร้านอาหารสามารถที่จะใส่รายการอาหารแล้วก็แก้ไขข้อมูลต่างๆได้เองผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยก็จะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็นำ คิว อาร์ Code ที่แอปพลิเคชันสร้างขึ้นเนี่ยมาแปะไว้หรือว่าวางไว้ที่โต๊ะอาหารเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะสแกนเมนูได้โดยไม่ต้องเปิดเล่มเมนู ซึ่งเหมาะมากสำหรับการสั่งอาหารแบบไร้สัมผัสในยุคนี้นะคะ อีกหนึ่งเทรนด์ที่จะพูดถึงเริ่มเห็นหนาตามากขึ้นแล้วในเมืองไทยนะคะ นั่นก็คือตู้จำหน่ายอาหารอัตโนมัติ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยก็มีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าในไทยเนี่ยปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นตู้จำหน่ายเครื่องดื่มหรือว่าขนมหรือว่าอาหารที่แช่เย็นนะคะ แต่สำหรับตู้จำหน่ายอาหารจานร้อนเนี่ยยังไม่เห็นมากนักนะคะ ทั้งๆที่อาหารไทยในต่างประเทศที่จำหน่ายด้วยตู้จำหน่ายอาหารอัตโนมัติแบบนี้เนี่ยมีหลากหลายเมนูแล้วก็เป็นที่ขึ้นชื่อแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ พอจะได้ไอเดียนวัตกรรมที่นำมาตอบโจทย์เทรนด์อาหารโลกยุคใหม่กันแล้วนะคะ ในช่วงต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่าช่องทางและโอกาสของอาหารไทยตามเทรนด์นี้มีอะไรบ้าง รวมถึงอาชีพใหม่ๆที่กำลังมาแรงในธุรกิจอาหารบ้านเรา สักครู่พบกับน้องไมค์หรือฤทัยรัตน์คือเครือในช่วงต่อไปกันเลยค่ะ
มาเริ่มต้นกับอาชีพแรกกันเลยนะคะ อย่างเช่น Food ออนไลน์ค่ะ ธุรกิจขายอาหารออนไลน์ ที่ตอนนี้เป็นที่นิยมกันมากเลยนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากธุรกิจที่อยากจะเริ่มต้นที่ไม่โดยไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้ หรือว่าจะเป็นการต่อยอดจากธุรกิจเดิมเพื่อ หาลูกค้าใหม่ๆนะคะ ซึ่งเราจะเน้นขายของออนไลน์ค่ะ โดยที่ใช้สื่อออนไลน์เป็นสำคัญอย่างเช่น Facebook ไลน์ Instagram นะคะสำหรับตอบแชทลูกค้านะคะ หรือว่าตอบเวลาลูกค้าถามตอบมาอยากได้สินค้าตัวนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยบริการเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะมีระบบจ่ายเงินที่สะดวก แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือจะต้องมีระบบจัดส่งสินค้าให้รวดเร็วหรือว่าระบบ Delivery นะคะ ซึ่งยิ่งจัดส่งได้รวดเร็วเนี่ยก็ยิ่งได้ใจลูกค้าค่ะ มาต่อกันที่ Food Delivery นะคะ ธุรกิจบริการจัดส่งอาหารที่เรียกว่าฮิตที่สุดไม่มีใครไม่รู้จักในยุคนี้เลยค่ะ แต่เดิมเนี่ยธุรกิจมาตอบโจทย์ pain point ของการเดินทางเพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ประหยัดเวลาในการที่เราจะไปกินที่ร้านอาหาร ซึ่งบางทีอาจจะต้องเดินทางไกลไม่สะดวกใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมี Food Delivery เยอะมากเลยค่ะทำให้การสั่งอาหารเนี่ยง่ายขึ้นตอบโจทย์คนกินมากขึ้น และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เป็นยุคที่เรียกว่าเรามีความกังวลต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสิ่งสำคัญเลยค่ะ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยสั่งอาหารออนไลน์มากขึ้นนะคะ จากข้อมูลของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ พบว่าผู้ใช้ใน Gen Y ค่ะ อายุ สิบเก้าถึงสามสิบแปด ปีเนี่ยใช้บริการ Food Delivery นะคะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ส่วนสาเหตุที่ใช้บริการเนี่ยก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าไม่อยากจะไปเดินทางไปนั่งที่ร้านเองนะคะ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าไม่อยากจะเสียเวลาไปนั่งต่อคิว แล้วก็อีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าส่วนลดในแอปพลิเคชันค่ะ เรียกว่าโปรโมชั่นเนี่ยเยอะมากค่ะ และอีกอย่างนะคะ ข้อดีของร้านอาหารที่เป็น partner กับ Food Delivery ก็คือ หนึ่งนะคะ ช่วยเพิ่มยอดขายได้ทันทีเลย สองนะคะ ตัวแอป Food Delivery เนี่ยช่วยส่งเสริมทางด้าน Digital Marketing ค่ะ ซึ่งมันก็เขาก็ช่วยโปรโมทร้านใช่ไหมคะ แล้วก็เมนูด้วยต้นทุนที่ต่ำนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ทักษะทางด้าน Digital Marketing นะคะ สามเนี่ยก็ทำให้ร้านอาหารเนี่ยมีบริการ Delivery โดยไม่ต้องจ้างพนักงานค่ะประหยัดต้นทุนเงินเดือนเรื่องพนักงานนะคะ และก็ยังได้บริการยอดขายไม่โดยไม่ต้องเสียเหมือนที่นั่งของหน้าร้านไปเลย แล้วก็สี่ค่ะจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายกับ Food Delivery ได้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถช่วยกระตุ้นยอดขาย และที่สำคัญค่ะ Food Delivery เนี่ยเป็นอาชีพที่กำลังเติบโตนะขณะตอนนี้ก็ขยายไปตามต่างจังหวัดแล้วค่ะ เรียกว่าเป็นอาชีพที่ยอดนิยมในยุคนี้เลยค่ะ มาต่อกับอาชีพสุดครีเอทีฟของวงการอาหารนะคะ อย่างเช่น Food Stylist ค่ะ นักออกแบบและตกแต่งอาหาร ในประเทศไทยเนี่ยยังมีอาชีพนี้น้อย นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะ แล้วก็เป็นเทรนด์ของการประกอบอาชีพของคนรุ่นใหม่เลยค่ะ ข้อสำคัญของ Food Stylist อาจจะไม่ใช่คนที่ทำอาหารเก่งหรือว่าทำอาหารเป็นนะคะ แต่เป็นคนที่ต้องรู้จักวัตถุดิบค่ะ เข้าใจถึงเรื่องอาหารนะคะ แล้วก็รสชาติ Food Stylist นะจะต้องเป็นคนที่สร้าง signature หรือความโดดเด่นให้เอกลักษณ์กับตัวอาหารนะคะ แล้วก็เป็นคนคิดนอกกรอบในการทำอาหารนะคะ เพื่อให้การถ่ายรูปหรือถ่ายภาพอาหารเนี่ยให้ผู้ชมเห็นภาพแล้วสื่อถึงกลิ่นและรสชาติได้ค่ะ ที่สำคัญของเขา คือเป็นการถ่ายภาพหรือว่าตกแต่งอาหาร แล้วก็ใช้ภาพตรงนี้เพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ ของผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็สัมผัสค่ะ สำหรับธุรกิจ Cooking Studio นะคะ ธุรกิจบริการสอนทำอาหารเริ่มเป็นที่นิยมกันมากขึ้น หรือว่าตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าคนเนี่ยช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านนะคะ หรือว่า work from home นะคะ ก็อยากจะลองมาหากิจกรรม หรือว่าอยากลองทำอาหารทานเองมากขึ้น เริ่มจะเบื่อแล้วกับการสั่งอาหารนะคะ หรือว่าทำอาหารแบบเดิมๆนะคะ มือใหม่อยากจะเพิ่ม skill ต่อยอดเป็นเชฟ หรือว่าทำอาหารให้สำหรับขายเลยก็ได้นะคะสำหรับธุรกิจในการสอนทำอาหารแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะต้องไปเรียนที่โรงเรียนหรือว่าตัวโรงแรมใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็จะมีการปรับการเรียนการสอนเนี่ยให้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์มากขึ้นนะคะ ครอบคลุมทั้งอาหารไทย อาหารต่างประเทศนะคะ ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นอาหารคาว อาหารหวาน หรือว่าอาหารของทานเล่นต่างๆนะคะ รวมถึงเครื่องดื่มด้วยเรียกว่าเป็นที่นิยมกันมากเลยค่ะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้เรียนเนี่ยไม่ว่าจะ เลือกเวลาเรียนได้เองนะคะ แล้วก็เรียนเป็นกลุ่มเล็กๆ ไม่ได้ต้องกลุ่มใหญ่แหละ อาจจะติวเตอร์หรือว่าติวคุยกับเชฟเนี่ยได้โดยตรงเลยแบบตัวต่อตัวค่ะ และก็สามารถจะสอบถามหรือว่ามีคำแนะนำเนี่ยก็เราคุยสามารถผ่านสื่อออนไลน์ได้เลยก็ทำให้รวดเร็วก็แก้ปัญหากำลังทำอยู่ก็ถามเชฟได้เลยเนาะสำหรับใครที่สนใจสำหรับตัวธุรกิจ Food Online Food Stylist หรือว่า Cooking Studio เนี่ยก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กล่อง Knowledge Box นะคะ ในส่วนของ Second Job ค่ะ ซึ่งมีรายละเอียดและก็คลิปแนะนำดีๆมากมายเลยค่ะ แนวโน้มความต้องการของอาชีพ Food Service นะคะ เรียกว่าเป็นงานที่ ปรับพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ การกินนะคะ แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงของโรคที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันสูงนะคะ แล้วก็แนวโน้มของความต้องการอาหารสุขภาพเนี่ยก็มีมากขึ้น ทำให้เป็นโอกาสของอาชีพนี้เลยนะคะ ซึ่งตลาดงานก็เรียกว่าโอกาสเปิดกว้างมากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นงานในโรงพยาบาล ร้านอาหาร โรงแรม บริษัทผลิตอาหาร หรือว่าจะเป็นศูนย์ความงาม ศูนย์ลดน้ำหนัก หรือว่าอยากจะเป็นที่ปรึกษาอิสระก็ได้นะคะ เรียกว่าตลาดงานหรือว่าโอกาสเนี่ยเยอะมากค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เราก็มีคลิปดีๆค่ะ ที่อยู่ในกล่อง Knowledge Box นะคะ อยู่ในส่วนของ New Trend นะคะ ลองเข้าไปดูท้ายนี้นะคะ ก็คิดว่าทุกคนนะคะ คงจะเห็นช่องทางแล้วก็โอกาสสำหรับอาชีพใหม่ๆ ที่มาแรงทางด้านธุรกิจอาหารของบ้านเราแล้วนะคะ อย่ารอช้าค่ะ รีบคว้าโอกาสกันนะคะทุกคน
เราก็ได้ทำความรู้จักอาหารไทยในหลายแง่มุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์อาหารไทย ตำรับอาหารไทย แล้วก็ยังได้แนวคิดที่จะช่วยให้เราเนี่ยจุดประกายสร้างไอเดียว่าในธุรกิจอาหารไทยที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค แล้วก็ตอบโจทย์เทรนด์ในอนาคตเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการปรับตัวได้อย่างไรนะคะ ท่านสามารถค้นหาความรู้ที่สนใจเพิ่มเติมได้ที่ โอ เค เอ็ม ดี Knowledge Box นะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะในหัวข้อที่อยากให้เรานำมาพูดคุยได้ผ่าน Facebook ของ โอ เค เอ็ม ดี แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เค เอ็ม ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ